คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับหวยซองเลขนายดำนะครับ หวยซองเลขนายดำนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 3 นะครับ เด่น 3 วิ่ง 3 ลูด 3 นะครับ ชอบ 3 วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม 1 3 4 3 8 3 1 3 4 3 8 3 นะครับ บนนะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 2 ชุดนะครับ 2 8 3 0 4 3 2 8 3 0 4 3 ข้อมูลล่างนะครับให้หลัก 1 นะครับ ชอบ 1 วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เด่น 1 วิ่ง 1 ลูด 1 นะครับ ชอบ 1 วันนี้จัดเลยนะครับ 2 1 6 1 9 1 2 1 6 1 9 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองเลขนายดำนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม 16 พฤษภาคม 65 นี้นะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดชายกรูนะครับแอดชายกรูนะครับ เน้นล่างกับบนนะครับ ให้หลัก 1 หลัก 8 หลัก 2 หลัก 1 หลัก 2 หลัก 3 นะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชมจับคู่นะครับ เน้นล่างกับบนเลยนะครับ 1 1 1 2 1 3 8 1 8 2 8 3 2 1 2 2 2 3 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เด่นบนล่างนะครับ ลูดวิ่งนะครับ ให้หลัก 3 หลัก 7 ให้หลัก 3 หลัก 7 นะครับ 3 ตัวให้มา 1 ชุดนะครับท่านผู้ชม แค่แนวทางนะครับ 3 ตัวนะครับ 3 1 7 3 1 7 3 1 7 2 ตัวนะครับ 3 1 3 7 1 7 3 1 3 7 1 7 3 1 3 7 1 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม งวดนี้มันๆเฮงๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ รวยรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ กราบสวัสดีครับ